ร้อยแล้วจ้า สักหน่อย ขัดไป ออกแรงหน่อยนะคะ ออกแรงสักหน่อย ออกแรงจ้า ก็ขัดอีกนะคะ ประมาณ 3-4 แผ่นนะคะ ที่ยังไม่เสร็จ เลย เลื่อนมาอีกนิดนึง ได้น้ำมาเลย ฝนตกมาบ่อยก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เน้นหน่อยเน้นหน่อยเลย เลื่อนมาอีกนิดนึง ได้น้ำมาเรื่อย แล้วก็จะทำความสะอาดนะคะ เพื่อไม่ให้จะเราเดินไปเดินมาจะไม่ได้ลื่นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นชานบ้านนะคะ ชานบ้านที่เรามาจ้า ก็ขัดอีกนะคะ ประมาณ 3-4 แผ่นนะคะ ที่ยังไม่เสร็จ เน้นหน่อย เน้นสักนิดเน้นสักหน่อยนะคะ มองไม่เห็นเวลาเลย ขอบคุณนะคะที่รับชมวิดีโอนี้ เอาน้ำก่อนนะคะ เอาน้ำก่อน น้ำหมดแล้ว น้ำหมดไป2 ถังแล้วยังไม่เสร็จขัดออก ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยนะคะ ฝนตกบ่อย สักหน่อย ขัดไป เอาน้ำก่อนนะคะ เอาน้ำก่อน น้ำหมดแล้ว น้ำหมดไป2 ถังแล้วยังไม่เสร็จมีแค่หลังเดียวนะคะ ยังหลงเหลืออยู่หนึ่งหลังนะคะ ที่เป็นบ้านไม้แล้วก็มีชาน จ้า ก็ขัดอีกนะคะ ประมาณ 3-4 แผ่นนะคะ ที่ยังไม่เสร็จ ออกแรงหน่อยนะคะ ออกแรงสักหน่อย ออกแรง ไอ้แป้งกดๆลงไป ให้แรงๆสักหน่อยนะคะ ก็จะได้ออกง่ายๆ เรียบร้อยจ้า วันนี้เราก็มาขัดพื้นนะคะ ขัดพื้นซานนะคะ ซานบ้านนะคะ เพราะว่าตะไคร่น้ำเยอะนะคะ ตะไคร่น้ำเยอะ แล้วก็มาทำความสะอาด ตรงไหนที่หนาๆแล้วก็ใช้ จ้า วันนี้เราก็มาขัดพื้นนะคะ ขัดพื้นซานนะคะ ซานบ้านนะคะ เพราะว่าตะไคร่น้ำเยอะนะคะ ตะไคร่น้ำเยอะ แล้วก็มาทำความสะอาด ฝนตกมาบ่อยก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เน้นหน่อย เน้นหน่อย เรื่อยๆค่ะ ขัดพื้นไปเรื่อยๆนะคะ แปรงก็เก่าเก่า ใช้ทำกับข้าวก็มีอีกที่หนึ่งค่ะ น้ำหมดแล้ว ตักน้ำก่อนนะคะ ล้างถ้วยล้างจาน หรือเราก็จะมาทำกับข้าวนึ่งข้าวนะคะ ใช้เตาฟืน เตาถ่าน เราก็จะมาทำตรงนี้นะคะ บนบ้านเราก็จะ น้ำหมดแล้ว ตักน้ำก่อนนะคะ ใช้ทำกับข้าวก็มีอีกที่หนึ่งค่ะ เรื่อยๆค่ะ ขัดพื้นไปเรื่อยๆนะคะ แปรงก็เก่าเก่า มีแค่หลังเดียวนะคะ ยังหลงเหลืออยู่หนึ่งหลังนะคะ ที่เป็นบ้านไม้แล้วก็มีชานนะคะ แล้วก็เอาน้ำราดไปด้วย เราจะได้รู้ว่าตรงไหนออกไม่ออก เยอะเลยนะคะ น้ำหมดแล้ว ตักน้ำก่อนนะคะ ไอ้แป้งกดๆลงไป ให้แรงๆสักหน่อยนะคะ ก็จะได้ออกง่ายๆ เรียบร้อย ตักเอาน้ำมาราดพื้นอีกรอบหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็ตะไคร่น้ำเยอะค่ะ ขัดไปถูไปขัดออก ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยนะคะ ฝนตกบ่อย ตักเอาน้ำมาราดพื้นอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็จะทำความสะอาดนะคะ เพื่อไม่ให้จะเราเดินไปเดินมาจะไม่ได้ลื่นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นชานบ้านนะคะ ชานบ้านที่เรามา เรื่อยๆค่ะ ขัดพื้นไปเรื่อยๆนะคะ แปรงก็เก่าเก่า ฝนตกมาบ่อยก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เน้นหน่อยเน้นหน่อย เรื่อยๆค่ะ ขัดพื้นไปเรื่อยๆนะคะ แปรงก็เก่าเก่า เน้นหน่อย เน้นสักนิดเน้นสักหน่อยนะคะ มองไม่เห็นเวลาเลย ขอบคุณนะคะที่รับชมวิดีโอนี้ แล้วก็จะทำความสะอาดนะคะ เพื่อไม่ให้จะเราเดินไปเดินมาจะไม่ได้ลื่นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นชานบ้านนะคะ ชานบ้านที่เรามา เอาน้ำก่อนนะคะ เอาน้ำก่อน น้ำหมดแล้ว น้ำหมดไป2 ถังแล้วยังไม่เสร็จ ฝนตกมาบ่อยก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เน้นหน่อยเน้นหน่อย แล้วก็จะใช้เตาแก๊ส แต่ตรงนี้เราก็ใช้เตาถ่านเตาฟืน ชานบ้านสมัยโบราณนะคะ ในหมู่บ้านนี้รู้สึกว่าจะขัดออก ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยนะคะ ฝนตกบ่อย เรื่อยๆค่ะ ขัดพื้นไปเรื่อยๆนะคะ แปรงก็เก่าเก่าสักหน่อย ขัดไป ตรงไหนที่หนาๆแล้วก็ใช้แล้วก็จะใช้เตาแก๊ส แต่ตรงนี้เราก็ใช้เตาถ่านเตาฟืน ชานบ้านสมัยโบราณนะคะ ในหมู่บ้านนี้รู้สึกว่าจะขัดออก ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยนะคะ ฝนตกบ่อย ตักเอาน้ำมาราดพื้นอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็จะใช้เตาแก๊ส แต่ตรงนี้เราก็ใช้เตาถ่านเตาฟืน ชานบ้านสมัยโบราณนะคะ ในหมู่บ้านนี้รู้สึกว่าจะหน่อย ขัดไป ตักเอาน้ำมาราดพื้นอีกรอบหนึ่งนะคะ